พี่น้องสิเฮ็ดขนมบักตาล
อย่านะ
ครับพี่น้องเอฟซี มื้อนี้พ่อใหญ่จ๊อสสิพาพี่น้องมาเฮ็ดขนมบักตาล ช่วงนี้เข้าพรรษานี่บักตาลสุกพอดี นี่คือขั้นตอนการคั้นเอาเนื้อบักตาล บักตาลสุกเฮามา เฮาแกะเปลือกดำๆมันออกแล้วก็ เอาหน่วยข้างใน เอาในข้างในนี่นะ มาคั้น ผสมน้ำเล็กๆน้อยๆ แล้วก็คั้น เอาเนื้อ เขาเอิ้นเอาเนื้อบักตาลเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นเอาน้ำ เอาเนื้อ เนื้อ เป็นวิธีการกรอง กรองเอาเศษ พวกเศษต่างๆออก ก่อนเฮาสิกรองเอาน้ำ ขั้นตอนการกรองเอาน้ำพี่น้อง จนกว่าสิเหลือแต่เนื้อพี่น้อง น้ำสิเริ่มไหลออกนี่ น้ำสิเริ่มไหลออกนี่ ไหลออก จนกว่าสิเหลือแต่เนื้อ ครับหลังจากผ่านไป ชั่วโมงครึ่งเนาะครับเนาะ เนื้อบักตาลเฮาก็ได้แล้ว มาเปิดเบิ่งพี่น้อง มาเปิดเบิ่ง มาเปิดเบิ่งเนาะพี่น้อง ว่าเนื้อบักตาลเฮาสิสวยบ่ สวยงาม สวยงาม โอ้ ได้หลายตัว นี่คือเนื้อบักตาลเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือเนื้อบักตาลพี่น้อง เนื้อบักตาลแบบสวยๆเลยพี่น้อง สวยงาม เนื้อตาลบริสุทธิ์แท้จากธรรมชาติ ปาพี่น้องเฮาบาดนี้ก็สิมา <coughs> พิธีผสมแป้ง แป้งนี่ก็สิเป็นแป้งข้าวเจ้าเด้อพี่น้อง แป้งข้าวเจ้า ส่วนผสม แป้งข้าวเจ้านี่ก็ถุงนี่ก็ครึ่งกิโล ครึ่งกิโล คันมันถ้วยตวงก็สิประมาณ 4 ถ้วยตวงพี่น้อง 4 ถ้วยตวง นี่คือถ้วยตวงเด้อพี่น้องเด้อ ประมาณ 4 ถ้วยตวง เทลงไปเด้อพี่น้อง เทลงไป แป้งข้าวเจ้า น้ำตาล น้ำตาลทรายแดงทรายขาว ถ้วยหนึ่งพี่น้อง ถ้วยหนึ่งต่อครึ่งกิโล ต่อไอ้แป้งข้าวเจ้าครึ่งกิโล ตอนนี้เราก็สิเอามาตวงอีก ตวงอีก เฮาใส่เนื้อบักตาลหลายปานใด เนื้อบักตาลนี่ก็สิประมาณครึ่งถ้วยเด้อพี่น้อง เนื้อบักตาลครึ่งถ้วย แล้วเราก็เอาลงไป ใส่อีกจักนิดหนึ่งพี่น้อง แล้วก็เริ่มคนเข้าหากันพี่น้อง เริ่มคนเข้าหากัน เริ่มคน ครับ หลังจากใส่น้ำกะทิไปถ้วยแรก มันก็สิจับก้อน หลังจากเฮาคนเข้าหากันเนี่ย มันสิเป็นก้อน เฮาก็เตรียม <coughs> น้ำกะทิถ้วยที่สองพี่น้อง เตรียมน้ำกะทิถ้วยที่สอง ใส่จักครึ่งหนึ่งก่อนพี่น้อง ใส่ครึ่งหนึ่งก่อน เฮาก็คนพี่น้อง คน คนโอ้ยคนคน ใจเย็นใจเย็น คนแก่ก็ไปน้อง ผมก็ใส่เอาเรื่องการใช้แค่เป็นถ้วยตามตามสูตรตัวนี้เป็นน้องตัวนี้เป็นว่าตามที่มาเป็นตามมั่วผมจะมันก็แค่นี้น้องแค่เครื่องถ้วยว่าตามนั้นมันสิมาเลยอาการของกันนี่น้องเอาส่วนที่เหลือใส่ กะทิตัวที่เหลือใส่เป็นกะทิเป็นสองถ้วย คนก่อนคนเข้ากัน คนอีกหน่อยคนอีกหน่อยนึง วิธีการผสมแป้งผสมของน้ำตาลน้ำตาลกับน้ำตาลทรายแล้วก็น้ำกะทิเนาะมันใส่ประมาณนี้ล่ะ โอ้จนมันได้เนาะพี่น้องเนาะคนมันจนมันได้ โอ้นี่ ถือว่าได้เลยเด้อพี่น้องเด้อนี่ ได้แล้วพี่น้องได้แล้ว คนคนคน หอมพี่น้องหอมบักตาล ขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอน ปิดไว้ ปิดไว้แล้วจะไปตั้งตากแดดเด้อพี่น้องเด้อตั้งตากแดดไว้ ประมาณ3 ชั่วโมง เพื่อหยัง เพื่อว่าให้จุลินทรีย์ใน เนื้อบักตาล ทำปฏิกิริยากับแป้ง คือเฮา ใส่อัน นั้น โดย บ่ต้องใส่สารเคมีบ่ต้องใส่อัน ผงฟูเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องใส่ผงฟู เฮา ใส่ธรรมชาติโดยล้วนๆผมก็สิตั้งตากแดดไว้นี่ล่ะจัก3 ชั่วโมง หลังจากตั้งตากแดดแล้วก็ จังสิพาพี่น้องมาเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด หลังจากเข้า พักแป้ง
อย่าเว้าแรง
ไว้ ประมาณ4 ชั่วโมง
ว่าซั่น
3 ชั่วโมงกว่าๆ4 ชั่วโมงพี่น้อง มานี้ก็สิ ตักใส่
ตาลคือหน่อย
จอก เป็นถ้วยเฮ็ดจากใบตอง ไป ใส่ไป ทานสิ่งที่นิดน้อยหนึ่งประมาณ20 15 20 นาทีพี่น้อง ไม่ได้พูดข่าว นี่ก็ได้ซึ่งหนึ่งพี่น้อง ได้ซึ่งหนึ่งเอา บักพร้าว ทึกทักบ่ เขาเจ้าว่า พร้าวทึกทัก มาใส่ โอ้เดี๋ยว ได้สองซึ่งพอดีพี่น้อง มาแล้วใช่ไหม ยังดี ยังดี ผมนี่ ใช่พอดีนะ สุกแล้วนะจ๊ะสุกแล้วสุกแล้วเปิดดูสิ หอมห่วยห่วย สุกแล้วสุกแล้ว เหลือแต่สิซิมเบิงมันจะเป็นจังไดพี่น้อง มันจะแซ่บบ่ ซิมเบิ่งสิจักอัน ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้
ใจแห่ๆแล้ว
ขึ้นบ่
คือบ่หึ
ถ้าหลายแล้วคนละ เขาจะได้หาไปละ
มันคือบ่มันต้องใส่ของฟูแน่เขา
นะ
บ่ใส่แล้วเว้ยบ่ใส่แหละ
ได้เท่าไหร่
บ่แม่นว่าใส่ฟูบ่แตกบ่แตกก็ยากหัวมัน
อืม
หายมา
บ่ขมบ่
มาแล้วมาแล้วไก่หอดฤดู
เอาไปหาเขาแบบเหลือไม่มา
สุกมาแล้ว มีหอดแม่มัน
เหนียวตุยๆเด้พี่น้อง
อืม
แสนปลาย โอ้ มาเป็นตาได้ครับ ของแท้มานี่ ตอด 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 ตอดอย่างเงี้ย ตอดมือนี่ ตอดมือ
บ่หืนครับพี่น้อง
บ่ มันยังน้อยๆ อยู่เลยเนี่ย โอ้ย มันผสมบ่
แซ่บพี่น้อง แซ่บ แซ่บ
มาแล้ว จ่อมาแล้วเด้อครับ ตลาดนัด 14 เราไป